สวัสดีครับ วันที่ หก กันแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยว Sanrio Puroland กันนะครับ ตามมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสาย โอดาคิวไลน์กันนะครับ นั่งสายเดียวตรงไปจนถึง Sanrio Puroland นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบัตรอีโคคะที่มาจากโอซาก้ามาใช้ก่อนนะฮะ นี่นะฮะ เราจะใช้บัตรอีโคคะแตะเข้าไป ที่ ตู้ ไอ ซี card นะฮะ แตะเข้าไปปั๊บใช้ได้นะฮะ บัตรเดียวเที่ยวทั่วญี่ปุ่น แพลตฟอร์มไหนเอ่ย เราก็ สี่ทับห้า อ๋อ track ที่สี่เป็น Rapid Express ด้วยนะครับ ใช่ไหมฮะ ใช่ขึ้นเลย สุดยอด มีที่นั่งด้วย ตอนนี้เราก็ขึ้นรถ มาเรียบร้อยนะฮะ สัมภาระคู่มือนะฮะ โปรดเอากระเป๋า backpack ไว้ด้านหน้านะครับ โทรศัพท์ปิดเป็น Silent Mode
นั่งไปไกลมาก
นั่งไปไกลมากใช่ครับ ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ นาทีนะครับ
ห้าสิบนาที
ใช่ฮะ แต่ว่าข้อดีของขบวนนี้คือเราไม่ต้องเปลี่ยนรถเลยนะฮะ
ใช่
กี่ stop นะครับ
เอ่อเป็นเจ็ดบวกหก
เจ็ดบวกหก
คือมันจะมีอันที่เหมือนต้องไปจอดค้างรออยู่
stop ใช่ ฮะ
แบบหนึ่งก็จะเป็นสิบสาม stop
สิบสาม stop ไปลงที่สถานีไหนเอ่ย
โอดาคิวทามะเซ็นเตอร์สเตชัน
โอเค
อันนี้คือปลายทางเลยนะแล้วก็ค่อยเดินไปอีกแปดนาที
โอเคครับ ได้เลยครับ พร้อมไปเที่ยว Sanrio Puroland ไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีโอ
ไม่ โอดาคิวทามะเซ็นเตอร์
เดี๋ยวเราก็จะเดินเท้าไปอีกประมาณแปด
แปดนาที
นาทีนะครับ
เริ่มมีแบบตัวการ์ตูนอะไรอย่างนี้ให้เห็นแล้วนะ
นี่ นี่นะฮะ
ใช่ตามสถานีเริ่มมี decoration แล้ว นี่นารินดูมี cinnamon roll ใช่ ตัวสีเหลืองชื่อ ปอมปูลินมั้งถ้ามาจำไม่ผิด อ๋อจำไม่ได้นะนี่มีหน้าคิตตี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยที่นี่คนไม่พลุกพล่านเท่าโตเกียวโตเกียวคนเยอะมาก
ใช่
ที่นี่ชิลๆหน่อยวันนี้แต่งตัวสไตล์ New York girl
โอ้โห
เมื่อวานเจอลมแรงเข้าไปไม่ไหว
เมื่อวานลมแรงมาก หนาวไปหมด แต่วันนี้ดีขึ้นนะครับ
ที่โตเกียวนี่แบบ เลขตัวเดียวอะเมื่อเช้าคือแปดองศาแต่โอซาก้ายังแบบ
อื ม
สิบห้า สิบหกอะไรอย่างนี้
ด้านหน้าของเรานะครับ ก็คือ Sanrio Puroland วันนี้เราจะอยู่ที่นี่กันทั้งวันเลยนะครับ จนถึงเย็นนะครับ แล้วค่อยกลับ ไปชินจูกุนะครับ เมื่อวานพยายามจะถ่ายร้านดองกี้มาให้ดูนะ
โอเค
แต่ปรากฏว่าถ่ายไม่สำเร็จ คนประชากรเป็นล้านเลยนะฮะ จนไม่สามารถที่จะถ่ายเก็บบรรยากาศอะไรมาให้ได้เลยนะครับ ซาริโอ Sanrio Puroland นี้จะเข้าต้องจองตั๋วมาก่อนหรือเปล่านะครับ
ก็จริงๆก็มาซื้อข้างหน้างานได้แต่ว่า พอดีที่เราดูรีวิวมาเขาบอกให้จองผ่าน Klook ซึ่งก็ราคา ถูกกว่าประมาณหนึ่ง
อ
แล้วก็เข้าวันไหืนก็ได้เป็น
ม
Open Day
ถูกกว่าด้วย เข้าวันไหนก็ได้ด้วย อย่างนี้ใคร่ที่อยากจะมาก็
ใช ค่ะ
จองผ่าน เอเจนซี่มาก่อนได้เลยนะครับ มาถึงก็ซื้อของกันเลยเหรอครับ สองคนนี้นี่ นักช็อปมืออาชีพ นักช็อปแห่งแดนสยาม ตอนนี้เรากำลังต่อคิว เล่นเรือกันอยู่นะฮะ
The Wisdom Tree
จาก จากตรงนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาทีถึงจะถึงคิวนะครับ
I just, I just so excited that I want to go crazy.
มาม่าก็จะ crazy เหมือนกัน
<laughs>
โอเค ว้าว ซินนามอน
พลังอย่างเดียว
ราคา คิ้วแม่คิ้วคิ้ว โอ้ ไปด่านต่อไป ว้าว ตอนนี้ชื่อกิกิลาล่า ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายชื่อกิกิ ผู้หญิงชื่อลาล่า
แล้วเขาเป็น Rainbow Friend
หรอ ดูจิ ไม่เมโลดี้ โอ้ย คิตตี้ wedding ดูดิ คิตตี้ wedding
เอ็นสวัสดี
ว้าว
คิตตี้สวยมากเลยอ่ะ
สวยไหม
บ๊ายบายแคทตี้ Have a wedding day. Have a good wedding day.
เห็นแล้ว เอ้า ไม่รู้ เขาถ่ายรูป bye bye แล้วค่ะดาริน สวยไหม สวยไหม อืม น่ารักจัง เขาเป็นเพื่อนของซินนามอนเหรอ
มีเบบีซินนามอนของคนนั้นด้วย
ดู ดู เราไม่รู้ถ่าย เราไม่ได้ถ่ายรูป
แล้วนี่มามาดูสิไม่
บ๊ายบาย
นี่อะไรครับ
ในนี้คือ Chocolate Factory
อ๋อ ไข่อีสเตอร์เหรอครับ โอ้เยอะเลยใช่ไหมครับ ป๊าป๊าจะเป็นตัวอะไรดี
มาเป็นคุโรมิ
อยากเป็นไรเมโลดี้อ่ะ
ดารินก็เป็น My Melody ไง ดารินเดินมาตรงนี้ เออ
เอาละ
ถอยมาหน่อย ดารินถอยมาหน่อย
ว้าวเข้าไปนั่งไหม
เข้ามาตรง Hello Kitty นะคะ ที่แบบเหมือนเป็นบ้านคิตตี้แล้วก็ถ่ายรูปจุดต่างๆ อันนี้เป็นห้องสุดท้ายก็คือทุกคนจะโดนบังคับถ่ายรูปกับ character ตัวคิตตี้นะคะ แต่ว่าจะซื้อรูปหรือไม่ซื้อรูปก็แล้วแต่ ถ้าซื้อรูปก็ หนึ่งพันหกร้อย เยนค่ะ ถ้าเราไม่ผ่านด่านนี้เราก็จะออกจากตรงนี้ไม่ได้นะคะ
ด่านกักตัวนะครับ
ไฟบังคับ แต่ว่าก็น่ารักแหละ คือถ้าคนที่ชอบคิตตี้ก็น่าจะแบบ happy มากๆเลย แต่ว่าลูกเราชอบ My Melody กับ Cinnamon Roll
เราไม่ค่อยชอบคิตตี้มากอ่ะ
อ่า แล้วดารินชอบตัวไหนคะ
ซินนามอน
กับอะไร
ไมเมโลดี้เพราะว่ามันน่ารักอะ
My Melody โอเค
แต่ซินนามอนก็มีพลังอยู่ในควบคุมบอก
อืม มีพลังอะไรอ่ะ
พลังกลายเป็นนางเงือก
กลายเป็นนางเงือกได้หรอ Cinnamon Roll กลายเป็นนางเงือกได้หรอ
แต่ว่าตัวอื่นไม่มี
มามาเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า Cinnamon กลายเป็นนางเงือกได้อะ
เมเน็กก็เพิ่งบอกดารินด้วย
หรอคะ โอเค
ดารินไปเดี๋ยวดารินไปถ่ายรูปกับ Hello Kitty นะคะเพื่อนๆรอดูแล้วก็เมเน็กนะคะเมเน็กถ้าเมเน็กอยากดูกดอันนี้นะคะจะเห็นนะคะ
โอเค โอเค bye bye
ทุกคนตอนนี้ห้าโมงสิบสองแล้วนะครับกำลังจะกลับจาก Sanrio Puroland
ไม่เหนื่อยแต่เมื่อย <laughs>
<laughs> รอนานมากนะฮะคิว
ใช่ ใครที่มานะคะ
ยาวยาว
ก็เตรียมเงินมาใช้แก้ปัญหานะคะ
ซื้อบัตรทางด่วนนะฮะก็จะ
ชื่อ Puro Pass คือตอนแรกไม่เข้าใจว่ามันแบบต้องซื้อยังไงรู้แค่ว่าเข้าไปแล้วอ่ะ เครื่องเล่นทุกเครื่องอ่ะไม่เสียเงินแล้ว แต่ว่าอันนี้คือถ้าเกิดแบบจะซื้อพาสอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบไปซื้อต่างหากในนั้น
โอเค งั้นวันนี้เราปิดท้ายกันเท่านี้นะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ที่ดิสนีย์แลนด์
เดี๋ยววันนี้ต้องรีบนอนนะคะ เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปดิสนีย์แลนด์
โอเค บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบาย <laughs>